บทที่ เก้าร้อยหกสิบสี่ การประชุมผู้เสพความตาย จัดพิมพ์โดยบิก บ้านหลังเก่าที่ถูกทิ้งร้างมากว่าสิบปี เพิ่งได้รับการซ่อมแซมเมื่อเร็วๆนี้และยินดีต้อนรับเจ้าของกลับมาอีกครั้ง ในขณะนี้โวเดอมอร์ตกอัมลออะงอนั่งอยู่บนเก้าอี้กำมะหยี่สีเข้มในห้องมืด มองไปยังผู้เสพความตายที่อยู่หน้าโต๊ะยาว สายตาของเขาจ้องมองไปที่ผู้เสพความตายคนหนึ่งและถามด้วยเสียงแหบแห้ง ขวานหลี่มีข่าวอะไรไหม เกี่ยวกับเพื่อนเก่าของเราเหรอ อาจารย์คาคารอฟไม่ได้กลับไปโรงเรียนเดิมสแตรง คนทรยศกลัวและซ่อนตัวฉันพบคนที่เห็นเขาครั้งสุดท้าย เมื่อมองหาเขาคาคารอฟก็จากไปแล้วฉันกลัวว่าจะอยากตามหาเขามันยังต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่ง หลังจากได้รับการตั้งชื่อโดยโวเดอมอร์ผู้เสพความตายชื่อแย็กซ์ลีย์ก็ก้มศีรษะลงและรายงานข่าวล่าสุดต่อดาร์กลอร์ดด้วยความเคารพ ตามหาคาคารอฟแล้วฉันจะไปประหารคนทรยศด้วยมือของฉันเอง ไม่มีใครสามารถอยู่รอดได้หลังจากการทรยศโวเดอมอร์ ดวงตาสีแดงสดของโวเดอมอร์เต็มไปด้วยเจตนาฆ่าอย่างเย็นชา ทำให้ผู้เสพความตายทั้งหมดตัวสั่น พวกเขาทุกคนรู้ว่าคาคารอฟตายแล้ว ไม่ว่าเขาจะซ่อนอยู่ที่ไหนก็ตาม ผู้เสพความตายผู้ภักดีของเราบางคนยังคงถูกคุมขังอยู่ในอัสคาบัน โวเดอมอร์พูดเบาๆ ฉันคิดว่าพวกเขาแทบรอไม่ไหวที่จะรับใช้ฉัน อาจารย์ท่านวางแผนที่จะโจมตีอัสคาบันและปลดปล่อยผู้ถูกคุมขัง ก่อนที่มันฟอยจะพูดจบโวเดอมอร์โตก็ยกมืออันซีดเซียวขึ้นมาขัดขวางไว้ มันฟอยเงียบไปทันที ผู้คุมวิญญาณต้องหันหน้าไปทางเราไม่ยากเลยที่จะโน้มน้าวพวกเขา โวเดอมอร์มองดูผู้รับใช้ของเขา ใครจะโน้มน้าวผู้คุมวิญญาณได้ แน่นอนว่าไม่ใช่ตอนนี้เราไม่สามารถถูกเปิดเผยได้ในตอนนี้ โวเดอมอร์เม้มปากเป็นรอยยิ้มแปลกๆ เท่าที่ฉันรู้รัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์ฝัดกำลังสร้างปัญหาให้ดัมเบิลดอร์ นี่เป็นโอกาสที่ดี ผู้เสพความตายต่างก้มหน้าลงมีเพียงอานเอเวอรี่รู้สึกถึงการจ้องมองของโวเดอมอร์ เขาก้มศีรษะลงแล้วพูดว่า ฉันยินดีที่จะโน้มน้าวผู้คุมวิญญาณเหล่านั้นเพื่อคุณ ดีมาก โวเดอมอร์เบือนหน้าหนีจากเอเวอรี่แล้วพูดต่อ แม็กนิวฉันต้องการให้คุณไปหาฉันและโน้มน้าวพวกยักษ์ไร้สมองเหล่านั้นให้เข้าร่วมภารกิจอันยิ่งใหญ่ของเรา ฉันดีใจที่ได้ให้บริการคุณ แม็กนิวโค้งคำนับไปทางโวเดอมอร์เล็กน้อย ฉันต้องการคนที่ช่วยฉันโน้มน้าวมนุษย์หมาป่า โวเดอมอร์พูดอย่างดูถูก แม้ว่าสัตว์ขนปุยเหล่านั้นจะเชื่อถือไม่ได้ แต่โวเดอมอร์โตก็สามารถทำให้พวกเขาใช้พลังงานสุดท้ายที่เหลืออยู่ได้ เจ้านายของฉัน ลูเซียสอาสาและพูดว่า ฉันเต็มใจที่จะโน้มน้าวมนุษย์หมาป่าว่า เฟนรีเกรแบ็กสามารถสร้างกองทัพมนุษย์หมาป่าที่กระจัดกระจายและจงรักภักดีต่อคุณ ดีมากเซเวอรัส โวเดอมอร์มองลงไปที่เงาเงียบๆ ฉันหวังว่าคุณจะนำข่าวดีมาให้ฉันบ้าง ท่านอาจารย์ภาคีนกฟีนิกซ์ได้จัดการประชุมเพียงสองครั้งเท่านั้น พวกเขาตั้งสำนักงานใหญ่ของภาคีที่บ้านของซิเรียส แบล็ก แต่เนื่องจากดัมเบิลดอร์เสกเครื่องรางความจงรักภักดีที่นั่น ข้าพเจ้าจึงไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมแก่ท่านได้ สเนปมองไปที่โวเดอมอร์อย่างสงบและพูดด้วยความเคารพ การประชุมครั้งที่สองเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน ดัมเบิลดอร์ขอให้สมาชิกของภาคีนกฟีนิกซ์เสริมสร้างความปลอดภัยรอบตัวแฮร์รี่ พอตเตอร์ เขาขอให้สมาชิกของภาคีคอยจับตาดูเขา ติดตามเขาเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งใดๆอุบัติเหตุ อีกต่อไป ดวงตาสีแดงสดของโวเดอมอร์ตจ้องไปที่สเนปอย่างเฉียบคมจนผู้คนหลายคนที่อยู่ใกล้เคียงเบือนหน้าไปทางอื่น ดัมเบิลดอร์ยุ่งอยู่กับการติดต่อกับกระทรวงเวทมนต์ สเนปกล่าวต่อ อีกอย่างหนึ่งซิเรียสได้รับคำทำนายจากที่ไหนสักแห่ง คำทำนาย ใช่แล้ว แบล็กอ้างว่าคำทำนายนั้นมาจากปรมาจารย์แห่งคำทำนาย สเนปรออยู่ครู่หนึ่งและเมื่อเห็นว่าโวเดอมอร์ไม่ได้พูด เขาจึงพูดต่อ คำทำนายนั้นบ่งบอกว่าการสังหารหมู่โดยรวมจะเกิดขึ้นในอัสคาบันในไม่ช้า แหกคุก รัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์ฝัดจะลาออกจากตำแหน่งในปีหน้า และผู้สืบทอดของเขาจะต้องตายด้วยน้ำมือของปรมาจารย์ ในเวลานั้นโลกเวทมนต์ของอังกฤษทั้งหมดจะนำไปสู่ช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด และกระทรวงเวทมนต์และฮอกวอตส์จะถูกทำลายโดย เจ้านายการควบคุมพ่อมดที่เกิดจากมักเกิลจะถูกข่มเหง และแฮร์รี่ผู้กอบกู้จะกลายเป็นอาชญากรที่ต้องการตัวโดยกระทรวงเวทมนต์ คุณรู้ไหมว่าใครเป็นคนทำนาย โวเดอมอร์ถูกหลอกด้วยคำทำนายครั้งหนึ่ง ดังนั้นครั้งนี้เขาจึงระมัดระวังเป็นพิเศษ ฉันไม่รู้แบล็กไม่ได้พูด แต่ดูเหมือนชายคนนั้นจะปฏิเสธคำเชิญของดัมเบิลดอร์ ฉันได้ยินมาว่าเขาคิดว่าภาคีฟีนิกซ์ไม่เข้มงวดพอ และอาจมีสายลับหรือคนทรยศ สเนปเม้มริมฝีปาก และกล่าวว่า คำทำนายนี้ค่อนข้างแม่นยำ ปากไร้ริมฝีปากของโวเดอมอร์บิดเบี้ยวเป็นรอยยิ้มแปลกๆ ผู้เสพความตายที่โต๊ะยาวก็หัวเราะเช่นกัน เพราะสิ่งที่เขาพูดนั้นถูกต้องจริงๆ คนตรงหน้าเขาเป็นสายลับซ่อนตัวอยู่ในภาคีฟีนิกซ์ไม่ใช่หรือ ดูเหมือนว่าดัมเบิลดอร์ได้พบผู้ชายที่เก่งเรื่องการพยากรณ์แล้ว ฉันต้องการให้คุณค้นหาตัวตนของเขา โวเดอมอร์ไม่แปลกใจเลยที่เขาเคยประสบความสูญเสียจากนิโค แฟลมเมลมาก่อน บาร์ตี้เคยเตือนฉันว่ามีเลือดสีโคลนในฮอกวอตส์ที่เก่งเรื่องการทำนาย โวเดอมอร์ดูเหมือนจะจำอะไรบางอย่างได้และจ้องไปที่สเนปแล้วพูดว่า ฉันจำได้ว่าคุณเคยรายงานฉันมาก่อน เลือดสีโคลนที่เอาชนะบาร์ตี้ชื่ออะไร อัลเบิร์ตแอนเดอร์สันอาจารย์สเนปลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่ามีข่าวลือจริงๆในฮอกวอตส์ว่าอัลเบิร์ตแอนเดอร์สันเป็นนักทำนาย ข่าวลือนี้อาจเป็นเรื่องจริงสเนปสังเกตเห็นว่าโวเดอมอร์ตกอัมลออะงอมองมาที่เขาและพูดต่อว่ากันว่าเขารู้สึกถึงอันตรายก่อนโครงการที่สามและใช้สิ่งนี้เป็นเหตุผลในการขอทักษะการต่อสู้ของดัมเบิลดอร์แต่ถูกปฏิเสธ เดิมทีดัมเบิลดอร์ต้องการให้มูดี้สอนเขาแต่เลือดสีโคลนปฏิเสธต่อมาดัมเบิลดอร์ต้องการให้ฉันสอนเลือดสีโคลนนั้นเขาให้ความสำคัญกับคนคนนั้นมากแต่เลือดสีโคลนปฏิเสธเขาดูเหมือนเขาจะไม่เชื่อฉันและบาร์ตี้ดังนั้นเขาจึง ในที่สุดก็เข้าใกล้ฟลิตวิกว่ากันว่าเลือดสีโคลนเชี่ยวชาญเวทมนต์ดำมากมาย มีอะไรใหม่บ้าง โวเดอมอร์มีสีหน้าแปลกๆบนใบหน้าของเขาเขาตระหนักดีถึงทัศนคติของดัมเบิลดอร์ต่อเวทมนต์แห่งความมืด ตามหาเลือดสีโคลนแล้วพาเขามาหาฉันคุณยินดีเป็นผู้นำไหมหางหนอน โวเดอมอร์มองดูปีเตอร์เพตติกรูฉันจำได้ว่าเป็นเขาที่ส่งคุณไปที่คุกอัสคาบัน ปีเตอร์เพตติกรูซึ่งถูกรวมตัวอยู่ที่มุมห้องตั้งแต่แรกเริ่มพึมพำว่าท่านเจ้าข้าหากนี่คือพระประสงค์ของพระองค์ข้าพระองค์ก็เต็มใจที่จะ เอาเลยฉันไม่ต้องการให้คุณเสียสละตัวเองโวเดอมอร์พูดอย่างเกียจคร้านคุณแค่ต้องหาที่อยู่อาศัยของเขาให้เจอแล้วคนอื่นก็จะพาเขามาหาฉันเลือดสีโคลนเกือบจะทำลายแผนของฉันและมันนำไปสู่ถึงการตายของแบตตี้และเขาต้องชดใช้ มีความโกลาหลเล็กน้อยในหมู่คนที่โต๊ะยาวและกลุ่มคนที่เกลียดอัลเบิร์ตก็ตื่นเต้น ด้วยความเคารพท่านอาจารย์ท่านต้องเตรียมพร้อมรับมือกับเลือดสีโคลนนั้นสเนปเตือนหากท่านไม่แน่ใจจริงๆผมขอแนะนำให้ท่านอย่าแตะต้องเขาเพื่อไม่ให้ศัตรูแจ้งเตือน เป็นเรื่องยากที่คุณจะแสดงความคิดเห็นเช่นนี้กับมัดบลัดโวเดอมอร์รอให้สเนปพูดต่อ ฉันได้สอนเขาและรู้จักเขาปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาเป็นอัจฉริยะ หลายคนคิดว่าเขาคือดัมเบิลดอร์คนต่อไปสเนปเลดเสียงลงอันที่จริงนี่ก็เป็นเรื่องจริงเช่นกันแต่ผู้ชายคนนั้นก็หยิ่งผยองมากเช่นกันระมัดระวังและอันตราย อันตราย เมื่อได้ยินสเนปอธิบายว่าเลือดสีโคลนเป็นอันตรายผู้เสพความตายทุกคนก็หัวเราะไม่ได้ พวกมันอันตรายกว่า มีร่องรอยของคำสาปไฟอยู่ในเขาวงกตไม่มีใครรู้ว่าเวทมนต์ดำที่มัดบลัดเชี่ยวชาญได้มากขนาดไหนแม้แต่บาร์ตี้คราชและผู้ช่วยอีกสี่คนก็พยายามล้อมเขาไว้ในเขาวงกตแต่ก็ล้มเหลวอย่างน่าสังเวชและต้องชดใช้ราคาของมันฉันเห็นว่ามัดบลัดสังหารคราวด้วยมือของฝัดตรงหน้าดัมเบิลดอร์สเนปสร้างความเกลียดชังต่ออัลเบิร์ตเป็นการเตือนใจให้ผู้เสพความตายทุกคนอย่ายุ่งกับเขา มันยากที่จะเชื่อว่ามันเป็นเลือดโคลน มีข่าวลือว่าอัลเบิร์ตแอนเดอร์สันเป็นผู้สืบเชื้อสายมาจากพ่อมดเลือดบริสุทธิ์ผู้โด่งดัง ลูเซียสมัลฟอยก็พูดขึ้นทันทีว่าไม่อย่างนั้นโบราณวัตถุโบราณในวิเซนกามอตคงจะรับไม่ได้ ความน่าเชื่อถือของข่าวลือแบบนี้สูงมาก จับเขาไว้ถ้าสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยฆ่าเขาซะและอย่าส่งเสียงดังมากเกินไป ในสายตาของโวเดอมอร์เลือดสีโคลนตายไปแล้ว ลูเซียสคุณอยู่นะ ผู้เสพความตายมองดูลูเซียสอย่างอิจฉาแล้วลุกขึ้นและจากไป ท่านอาจารย์ท่านสั่งอะไรมาบ้าง ลูเซียสฉันเคยขอให้คุณเก็บไดอารี่ไว้มันยังอยู่ในสภาพดีหรือเปล่า ดวงตาสีแดงของโวเดอมอร์เผยให้เห็นแสงแปลกๆ ไม่นานมานี้สิ่งหนึ่งที่สเนปรายงานให้เขาฟังก็คือห้องแห่งความลับถูกเปิดเมื่อสองปีที่แล้ว ฉันยังมีไดอารี่อยู่ไหนคะอาจารย์ ลูเซียสพยายามสงบสติอารมณ์แต่เขาไม่สังเกตเห็นว่าเสียงของเขาสั่นไหว เขานึกถึงไดอารี่ที่มีรูอยู่ในนั้น เขานึกไม่ออกจริงๆว่าเจ้าแห่งศาสตร์มืดจะเป็นอย่างไรหลังจากเห็นไดอารี่ อย่าพยายามโกหกโวเดอมอร์ โวเดอมอร์ตระหนักว่าปฏิกิริยาของลูเซียส มัลฟอยไม่ถูกต้องและจู่ๆก็มีความรู้สึกไม่ดี ไดอารี่ที่คุณขอให้ฉันเก็บไว้ยังคงอยู่กับฉัน อาจารย์ลูเซียสก้มหน้าลงไม่กล้ามองโวเดอมอร์ จริงเหรอ โวเดอมอร์ถาม จริง โกหกฉันเห็นความกลัวปรากฏบนใบหน้าของคุณ โวเดอมอร์ดึงไม้กายสิทธิ์ของเขาออกมา ร่างกายของลูเซียสสั่นเล็กน้อยเขารู้ว่าเขากำลังเผชิญกับอะไร ไดอารี่ยังคงอยู่กับฉันจริงๆค่ะอาจารย์ลูเซียสพูดซ้ำด้วยใบหน้าบูดบึ้ง งั้นเอาไดอารี่มาให้ฉันถ้ายังอยู่ในสภาพสมบูรณ์คุณจะได้รับรางวัลถ้าโวเดอมอร์ยังพูดไม่จบแต่มัลฟอยรู้สึกราวกับว่าเขาอยู่ในถ้ำน้ำแข็ง ไปเถอะลูเซียสอย่าให้โวเดอมอร์รอนานเกินไป อาจารย์จู่ๆลูเซียสก็ทรุดตัวลงคุกเข่าลงกับพื้นไดอารี่ที่คุณให้ฉัน ความเจ็บปวดอันใหญ่หลวงกลืนกินมัลฟอยทำให้เขากลืนสิ่งที่เขาพูดออกไปกลางประโยค ไดอารี่เสียหายลูเซียสกัดฟันอดทนต่อคำสาปครูเซียทัสและหายใจไม่ออก เสียหายเหรอโวเดอมอร์พูดซ้ำเบาๆ ครั้งหนึ่งฉันเคยลองใช้ไดอารี่เพื่อเปิดห้องลับลูเซียสอธิบายด้วยเสียงสั่นเครือ เอาไดอารี่นั่นมาให้ฉันเดี๋ยวนี้โวเดอมอร์ออกคำสั่งอย่างบูดบึ้ง ใช่จิตใจของมัลฟอยว่างเปล่าแต่เขาไม่กล้าที่จะรอและรีบกลับไปหยิบไดอารี่โชคดีที่เขายังมีของอยู่ โวเดอมอร์รู้ดีว่าฮอครักซ์ได้รับการปกป้องด้วยมนต์ดำและไม่สามารถได้รับความเสียหายได้ มัลฟอยกล่าวว่าหากฮอครักซ์ได้รับความเสียหาย อาจหมายความว่าเขาสูญเสียฮอครักซ์ไปแล้ว อย่างไรก็ตามเมื่อฮอครักซ์ถูกทำลายเขาควรจะรู้สึกได้ อาจเป็นเพราะฉันไม่ดีเท่าผีในเวลานั้นและไม่สามารถรู้สึกได้หากไม่มีร่างกาย ใบหน้าของโวเดอมอร์เข้มขึ้นเมื่อเขานึกถึงนากินี่ที่ถูกดัมเบิลดอร์สังหาร ซึ่งหมายความว่าฮอครักซ์สองตัวของมันถูกทำลายไปแล้ว ไม่นานหลังจากนั้นมัลฟอยก็รีบกลับมาพร้อมกับไดอารี่ของริดเดิลซึ่งยืนยันการเดาของโวเดอมอร์ด้วย ไดอารี่ได้รับความเสียหายเศษวิญญาณที่เก็บไว้ในนั้นหายไปจนหมด และมีรูที่ไม่มีใครรู้จักอยู่ตรงกลางโวเดอมอร์ตก็โกรธมาก มีคนพบวิธีทำลายฮอครักซ์เหรอ มัลฟอยซึ่งแต่เดิมคิดว่าไดอารี่เป็นเพียงกุญแจไขห้องลับ กำลังนอนตัวสั่นอยู่บนพื้น ลูเซียสคุณทรยศต่อความไว้วางใจของโวเดอมอร์ เสียงกรีดร้องตามมาด้วยเสียงของโวเดอมอร์ ใครเป็นคนทำใครทำลายไดอารี่นี้ เสียงเย็นชาของโวเดอมอร์ทำให้ลูเซียส มัลฟอยรู้สึกถึงลมหายใจแห่งความตาย แฮร์รี่พอตเตอร์ แฮร์รี่พอตเตอร์ไม่มีความสามารถแบบนั้น ดัมเบิลดอร์บอกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ขัดขวางไม่ให้เรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้น และเขายังฆ่าบาซิลิสในห้องแห่งความลับด้วย ลูเซียสพูดอย่างสั่นเทา หลังจากที่โวเดอมอร์ระบายความโกรธภายในและสงบลงเล็กน้อย เขาก็ตระหนักว่าเขาประเมินแฮร์รี่ พอตเตอร์ต่ำเกินไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ฮอครักซ์ถูกทำลายโดยไม่ได้ตั้งใจ โวเดอมอร์ก็ตระหนักถึงคำทำนายเวรนั้น ชายผู้มีพลังที่จะพิชิตดาร์กลอร์ดได้เข้ามาใกล้ เกิดในครอบครัวที่เอาชนะดาร์กลอร์ดได้สามครั้ง เกิดในดวงจันทร์ที่เจ็ด สเนปไม่ได้ยินทั้งหมดแล้วอีกครึ่งหนึ่งคืออะไร เขาได้รับความทุกข์ทรมานอย่างมากจากคำทำนายครึ่งหนึ่งนี้ ฉันจะให้งานคุณอีกอย่างไปรับลูกบอลคำทำนายจากแผนกลึกลับ ฉันกับแฮร์รี่พอตเตอร์มีลูกบอลทำนาย ฉันต้องการเนื้อหาทั้งหมดในลูกบอลทำนาย โวเดอมอร์ตจ้องไปที่มัลฟอยที่กำลังจะตายแล้วพูดเสียงแหบแห้ง ดอน อย่าทำให้ฉันผิดหวังอีกเลย ฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง แม้ว่าเขาจะพูดแบบนี้แต่ลูเซียสมัลฟอยก็รู้สึกเย็นชาในใจ เพราะเขารู้ดีว่าไม่มีใครนอกจากชายเงียบที่รู้เกี่ยวกับสถานการณ์ในภาควิชาลึกลับ และเป็นไปไม่ได้เลยที่จะให้ชายเงียบพูด สำหรับคำทำนายที่เจ้าแห่งศาสตร์มืดพูดนั้น ลูเซียสรู้คำทำนายโดยธรรมชาติ แม้ว่าเขาอาจจะเดาได้ว่าเนื้อหานั้นคืออะไร ศัตรูผู้ทรงพลังของดาร์กลอร์ดนี่คือเหตุผลว่าทำไมดาร์กลอร์ดจึงโจมตีพวกพอตเตอร์และพยายามฆ่าแฮร์รี่ พอตเตอร์แต่ในความเป็นจริงมันพิสูจน์ได้ว่าคำทำนายดูเหมือนจะเป็นจริง เรื่องนี้จะถูกเก็บเป็นความลับในตอนนี้ อย่าบอกใครนะ